พลาดไม่ได้แล้วเพื่อนๆ MG HS หนึ่งจุดห้าC ปี สองพันยี่สิบ อยู่ใน Warranty กับราคาที่ต้องบอกว่าโว้ยถูกสุดถูกครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้รถปี ยี่สิบ ไมล์ ห้าหมื่น กว่ากิโล จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ วันนี้เข้ามาแล้วกับรถศูนย์ MG โดยตรง โอ้โห MG HS นะฮะ ราคาล้านกว่าเพื่อนๆ วันนี้เหลือ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่แพงครับ ไม่ ห้าหมื่น Warranty เหลือเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าจองเถอะครับ คุณได้ SUV คุณภาพออปชั่นล้นนะฮะ รถรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี่ยังไม่เท่าตัวนี้เลยนะฮะ ต้องบอกว่าครบครันในออปชั่น ความทันสมัยมาสุดมาเต็มครับ จองผ่านร้าน สามพัน บาทเท่านั้นเองครับ นัดหมายการรับรถที่รามอินทราได้เลยนะครับ ร้านที่นี่นะฮะต้องบอกว่าบริการมากว่า สามสิบ ปีครับ มั่นใจได้แน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ จองมาปุ๊บนัดหมายรับรถได้เลย จัดไฟแนนซ์ก็จัดได้ทุกจังหวัดจองมาปั๊บจัดให้ครับ จัดผ่านก็มารับรถ จัดไม่ผ่านก็คืนเงินจอง ง่ายๆ แบบนี้แฟร์ๆแบบนี้ที่นี่ที่เดียว ใครสนใจคันนี้โทรมาเลยครับ พร้อมจองนะ ศูนย์แปดแปดห้าแปดสี่ห้าสามเจ็ดห้า